ดูได้ไหมนะ กูพูดเหนื่อย มาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทุกคนกินข้าวเด้อวันนี้ อย่างที่เห็นไปแล้วเนาะ ลาบปลาจ้ะ ผักจังมากเลยนี่ลาบปลาดุก อันนี้ข้าวโพดทอดใส่ไข่จ้ะ ทอดแล้วก็ตักใส่ ยกมาแล้ว ปลาข้าวอย่างมาก อันนี้หมูทอดก็ลูกชิ้นทอดจ้ะ ตาแซ่บไหมล่ะ ลาบปลา ลาบปลายายดวง มาชิมผักจ้ะ ชะอมใส่ ฉันจะกินแบบเรียบร้อยเลยเด้อ คลิปที่แล้วเพื่อนฉันแซว ฉันก็เลยจะต้องเบาๆ จากนี้ ครีเอเตอร์โดนแซว ครีเอเตอร์เขินตาเตเลยตอนนี้ ผักชะอมจ้ะ ลาบปลา อร่อย เอาไข่ใส่ข้าวโพด เจริญอาหารกันอยู่สองคน กินแต่วันเลย ดื้อๆ ก็หิวเนี่ย อันนี้แพรชอบกินมากเลย ผักกาดน้อย กินกับอะไรก็อร่อยจ้ะ กินกับส้มตำก็อร่อย หมูทอด หมูทอดแบบบ้านนอก ทอดใส่เกลือก็ดี คนเฒ่าทอด ชะอมกินกับลาบปลาก็อร่อยนะ แต่ว่าหนามอันนี้มันอ่อนนะ ถ้าเป็นชะอมพันธุ์มันจะหนามไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่ถ้าชะอมบ้านอ่ะ โอ้โห พอนั่งอยู่หลังกล้องเนี่ยจะต้องทำหา เดี๋ยวจะต้องมีคอมเมนต์มาว่า ผัวไปไหนล่ะ กินคนเดียวนี่ เขาไม่ออกกล้อง ลาบปลาดุกสูตรยายยวง มาหนองได้มาขอสูตรให้เด้อ อร่อย พูดถึงกินกับข้าวโพดทอดอย่างเดียวพอแล้ว มันดุ้งอ่ะ ทำข้าวเสร็จจ้ะ เรากินข้าวเลย ไปละ เดี๋ยวคำนึง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย